FC แนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในการเลือกใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สมมุติอันเดิมเนี่ยนะท่านใช้พูดถึง standard หรือ user ทั่วไปไม่ได้ใช้แบบโหดแบบมี winch ใหญ่ๆ ฟ้าเจ็ดพวก แรงเต็มแบบนี้นะครับ ผมมีทั้งหน้าทั้งหลังนะ แล้วก็มีเครื่องเสียงเป็น bass box เป็น amp อะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะนะครับ ก็เลยต้องขยับไปลิเธียมเนี่ย สมมติแบตพวกแผ่นธาตุเนี่ยนะมัน จะจ่ายได้ไม่เสถียรมันจะสวิงนะครับ ระหว่าง 11 ถึง 13 14 อะไรประมาณนี้วิ่งวนอยู่มันจะไม่เหมือนลิเธียมที่นิ่งเสถียรไม่ต่ำกว่า 12 นะครับ วิธีท่านใช้ก็คือแบตทั่วไปถ้า 90 แอมป์นะใช้ทั่วไป standard 820 CCA เนี่ยถ้าท่านใช้ลิเธียมท่านลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ประมาณ 65 แอมป์หรือ55 แอมป์ก็จะได้ CCA ได้กระแสเนี่ยนะครับเป็นพัน ซึ่งก็จะเยอะกว่าเป็นแบตแผ่นธาตุอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องแบบ90 แล้วก็ขยับมาแบบ 100 แอมป์แบบแอดก็ได้นะครับ เพราะถ้าไม่ใช้ system ใช้ระบบที่มันเต็มอย่างนี้ คือใช้ทั่วไป standard ไม่จำเป็นที่จะต้องขยับเพราะว่ามันแพงแพงมากนะฮะท่านก็ใช้แค่ 65 แอมป์หรือ 55 แอมป์ก็จะเหลือๆก็จะจ่ายได้มากกว่าแผ่นธาตุเนี่ย2เท่า นี่คือแนะนำวิธีให้ท่านประหยัดนะครับ